Border Control เนี่ยมันมีแนวคิดอย่างนี้ครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมานับตั้งแต่ประเทศไทยหรือทั่วโลกเนี่ยมีแนวคิดเรื่องของ Border Control นะครับหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญเนี่ยท่านจะได้ยินคำว่า Immigration กับ Custom Immigration ทำอะไรฮะมีหน้าที่ในการคัดกรองคนทำไมต้องคัดกรองคน ก็เพื่อป้องกันไม่ให้คนไม่ดีเดินทางเข้าประเทศของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกประเทศเขาถึงต้องมี Immigration ทำหน้าที่ในการคัดกรองคนฮะให้มีแต่คนดีๆ หรือคนที่มีความเสี่ยงน้อยที่สุดเนี่ยเดินทางเข้าประเทศได้ ส่วน Custom หรือศุลกากรเนี่ยเขามีหน้าที่ในการคัดกรองของ Immigration เนี่ยของประเทศไทยเราขึ้นกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ Custom หรือศุลกากรเนี่ยขึ้นกับกระทรวงการคลังในประเทศไทยนะฮะคราวนี้ตม.ดูอะไร Immigration ของประเทศไทยขึ้นกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นั่นหมายความว่าการคัดกรองคนเนี่ยมันถูกมองไปในเรื่องของภัยคุกคามฮะมองไปในเรื่องของภัยคุกคาม ภัยคุกคามที่โลกเข้าใจคืออะไร 1. Transnational crime อาชญากรรมข้ามชาตินะไม่ว่าจะเป็นอาชญากรรมข้ามชาติประเภทกลุ่มฟอกเงินยาเสพติด terrorist การก่อการร้าย เรื่องของโจรสลัด เรื่องของการค้ามนุษย์ human trafficking เหล่านี้เนี่ยคือการคัดกรองเพื่อไม่ให้คนไม่ดีเดินทางเข้าประเทศ ถ้ามีหมายจับเข้ามาปุ๊บก็จับเลย เพราะนั้นในบริบทของความเข้าใจครับ immigration ทำหน้าที่ในการควบคุมไม่ให้อาชญากรกับคนที่เป็นภัยต่อความสงบสุขของประเทศ โดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคงเดินทางเข้าประเทศนะแต่ท่านครับใครจะไปคิดล่ะครับ วันดีคืนดีฮะหลังจากพ้นปีใหม่เรามาไม่นานเนี่ยฮะพอเข้าปลายมกราย่างเข้ากุมภาขึ้นมาเท่านั้นนะฮะทันทีที่อู่ฮั่นเริ่มมีข่าวว่าการแพร่ระบาดของเชื้อโรคฮะผมอยู่สนามบินเนี่ย ไม่ได้ตกใจอะไรนะคุณหมอ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมรับราชการมาผมอยู่ในด่านตม.สนามบินเนี่ยผมเจอโรคระบาดมา2 รอบแล้ว เจอไข้หวัดซา เจอไข้หวัดนกก็ไม่เห็นจะต้องตื่นเต้นอะไร สิ่งที่ต้องทำตม.แทบไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย เพราะว่าด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นหนึ่งใน border control หลักเรื่องของโรค เขาทำหน้าที่ของเขาฮะเขาทำอะไร thermoscan เอามาตั้งหน้าตม.มั่ง เอามาตั้งหน้า gate ทางลงของเครื่องมั่ง เอามาตรวจอย่างเงี้ยฮะ ไม่มีอะไร ผมจำได้ว่ามีน้ำยาฆ่าเชื้อด้วย ก็เดินผ่านว่าสบายแล้วกู เดินผ่านน้ำยาฆ่าเชื้อปลอดภัยไป ท่านครับ ใครจะไปคิดล่ะครับ ว่าพอเข้าเดือนมีนาคมเนี่ยทันทีที่มีการแพร่ระบาดคนแรกในประเทศไทยครับคุณหมอ เราตกใจกันนะ เพราะว่าอะไรฮะปัญหาของเรื่องนี้ก็คือว่ามันไม่มีวัคซีนในการรักษา แล้วมันมีลักษณะของการเป็นพาหะคือคนติดเชื้อเนี่ย มันเป็นพาหะโดยที่ตัวเองไม่รู้อะพอถึงเวลาปุ๊บเกิดเรื่องขึ้นมาแล้ว เราต้องระวังสุดแล้วก็เริ่มกระทรวงสาธารณสุขเริ่มมีประกาศประเทศเฝ้าระวังแล้วนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยเริ่มมีคำถามเข้ามาเยอะ ตม.มีมาตรการยังไงในการป้องกันโรคผมก็งงว่าผมจะป้องกันยังไงดีว่าโรคเนี่ยก็คุยกับพี่ซึ่งเป็นหัวหน้าด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศปรากฏท่านมีกำลังพลอยู่ 3-4 คนเท่านั้นนะที่อยู่ประจำด่านสนามบินสุวรรณภูมินะสนามบินสุวรรณภูมิคือประตูบ้านหลักของประเทศนะครับกฎหมายบอกว่าจะเข้าออกบ้านได้เนี่ยต้องเข้าออกตรงประตูถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าออกตรงประตูของประเทศในขณะนี้ทางบกทางอากาศและทางน้ำมีอยู่60กว่าประตูประตูหลักของประเทศอยู่ที่ไหนอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับทำไมฮะเพราะมีคนเข้าออก1วันเนี่ยมีคนเข้าออกประเทศที่สนามบินสุวรรณภูมิในภาวะปกติอยู่เฉลี่ยวันละ 130,000 คนเอาแค่เข้าอย่างเดียวเนี่ยประมาณ 6-7 หมื่นฮะถ้าเป็นช่วงเทศกาลเนี่ย 160,000เพราะฉะนั้นอัตราคนที่เดินทางเข้าเกือบแสนนะครับเข้าประเทศเนี่ยครับแต่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศเขาเหลืออยู่ประมาณ 4-5 คนในขณะนั้นเนี่ยเราบริหารสถานการณ์นี้ด้วยพรบโรคติดต่อผมก็ต้องรีบไปศึกษาข้อกฎหมายของพรบโรคติดต่อซึ่งมีมาตราหนึ่งของพรบโรคติดต่อกำหนดว่าเจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศซึ่งเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายสามารถใช้อำนาจตามกฎหมายในการสั่งอะไรสั่งพาหนะสั่งคนเพื่อไม่ให้เข้าประเทศได้ซึ่งเขาไม่เคยใช้อำนาจนั้นมาก่อนคุณหมอเพราะอย่าว่าแต่ประเทศไทยเลยเพราะโลกใบนี้ ที่เรารู้จักเนี่ยตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยเราไม่เคยเจอวิกฤตเรื่องของโรคระบาดซึ่งเป็นภัยคุกคามมาก่อนเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณหมอเขาไม่กล้าใช้อำนาจเลยนี่แหละครับเขาทำยังไงฮะสังคมทั่วไปหันมาหาตม.ตม.ปฏิเสธได้ไหมถ้าเจอใครเป็นไข้ไม่ให้เข้าประเทศถามว่าทำได้ไหมครับกฎหมายคนเข้าเมืองเนี่ยมีอยู่มาตราหนึ่งซึ่งใช้บังคับเขาเรียกว่าห้ามคนต่างชาติเข้าประเทศห้ามเฉพาะคนต่างชาตินะคนไทยเข้าได้นะไม่ว่าจะเป็นคนดีไม่ดียังไงก็แล้วแต่ปัญหาก็คือกฎหมายคนเข้าเมืองถูกบัญญัติไว้เพื่อไม่ให้คนข้างนอกซึ่งไม่ใช่คนในบ้านเราเข้าประเทศครับในบทบัญญัติของมาตรา 12 มันไม่ได้พูดถึงเรื่องโรคเลยมีเพียงแค่มาตราเดียวเท่านั้นเนี่ยที่เขียนเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องโรคคือไข้ทรพิษและบุคคลต่างชาติซึ่งไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือกลุ่มคนต่างชาติซึ่งมาจากประเทศในแถบที่เป็นโรคติดต่ออย่างเช่นไข้เหลืองซึ่งมันจะต้องไปผ่าน Health Control ก่อนสิ่งที่ผมจะทำได้ก็คือช่วยในเรื่องของแบบต8อะเข้ามาแล้วจะไปพักตรงไหนเข้ามาพักตรงไหนจนสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเกิดการแพร่ระบาดโดยเฉพาะความตื่นตระหนกของสังคมฮะสิ่งที่กระตุ้นจำได้เลยผีน้อยก็คือคนไทยที่ไปทำงานที่เกาหลีลักลอบไปทำงานที่เกาหลีแล้วถูกส่งกลับมีคนไทยตกใจเพราะว่าเกาหลีอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีการแพร่ระบาดรุนแรงคนไทยในเกาหลีจะทยอยกลับมาสังคมเกิดความตื่นกลัวขณะนั้นเนี่ยมันจะต้องเริ่มคิดว่าแล้วเขาจะไปพักที่ไหนมันก็มีแนวคิดที่รัฐบาลยังไม่กล้าใช้ state quarantine ใช้ self quarantine อย่างเดียวคือให้กลับไปบ้านพอกลับไปบ้านชุมชนไม่ยอมรับคือผมเข้าใจในบริบทตรงนี้ว่าประเทศไทยไม่เคยเจอเรื่องอย่างนี้มาก่อนไม่เคยเจอฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เจอมันไม่ใช่แค่การแพร่ระบาดของโรคติดต่อแล้วครับ มันคือภัยคุกคามแบบใหม่ฮะ กระบวนการอย่างนี้ครับ เอาแนวคิดเรื่องของ border control เข้ามาจับในแบบ immigration นะ มันมีกระบวนการอยู่ 4 ขั้นตอนเท่านั้นเองในการผ่านแดนหรือ border control หรือ border management ก็ได้ ก่อนมาคัดกรองยังไง ก่อนเข้าอยู่พำนักและก่อนออก เพราะฉะนั้นกระบวนการก่อนมาวันนี้เนี่ยประเทศไทยเราใช้แล้วนับตั้งแต่มีการประกาศพรกฉุกเฉิน คืออะไรมาตรการทางด้านวีซ่าเห็นไหมครับ ท่านครับประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองไทยเราเนี่ยเราเปิดโอกาสเรื่องของการท่องเที่ยวโดยการยกเว้นกระบวนการก่อนมาไปนะ ท่านรู้ใช่ไหมฮะมีอยู่ 50 กว่าชาติครับคุณหมอฮะที่ไม่ต้องขอวีซ่าแล้วเดินทางมาไทยได้ มี 18 สัญชาติที่สามารถเดินทางมาไทยได้แล้วค่อยมาขอวีซ่าที่หน้าด่าน ซึ่งเรียกว่าวีซ่า on arrival อยู่ได้ 15 วันเพื่อการท่องเที่ยวระยะสั้นแล้วเดินทางออก กระบวนการตรงนี้ถูกยกเลิกไปถูกยกเลิกไปชั่วคราว โดยใช้กระทรวงมหาดไทยออกประกาศ โดยอาศัยอำนาจตามพรบคนเข้าเมืองซึ่งกระทรวงมหาดไทยยังมีอำนาจอยู่ ก็ยกเลิกวีซ่าไปนะครับ แต่วีซ่าที่ยกเลิกณขณะนี้เนี่ย เขาไม่ได้พูดถึงวีซ่าของ 50 กว่าประเทศนะครับคุณหมอ เรายังไม่ได้ยกเลิกวีซ่าตรงนั้นนะสำหรับวีซ่าการยกเว้นวีซ่าเพื่อการท่องเที่ยวเนี่ยเราเว้นแค่เกาหลีนะเกาหลีอิตาลีอะไรพวกนี้ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขประกาศเป็นประเทศที่เฝ้าระวังนะแต่กระบวนการตรงนี้เนี่ยมันถูกบังคับด้วยอะไรฮะด้วยข้อกำหนดของพรกฉุกเฉินในการห้ามชาวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศ และประกาศการบินพลเรือนในการบังคับพาหนะที่จะบินเข้ามา บังคับเที่ยวบินห้ามเที่ยวบินพาณิชย์ทั่วไปเข้าประเทศ มันก็เลยมีผลบังคับว่าปิดประเทศเท่านั้นเอง ปิดประเทศเลย นี่คือตัดกระบวนการก่อนมาไป แต่ยกเว้นเฉพาะคนไทยที่อยากจะเดินทางกลับบ้านเรา ซึ่งตั้งแต่วันที่ 2 เมษายนจนถึงวันนี้นะครับ มีคนไทยเดินทางกลับแล้วทั้งหมด 48,000 กว่าคน 48,000 กว่าคน เรารับคนไทยกลับ เฉพาะคนไทยที่กลับภูมิลำเนา ต่างประเทศก็ทำเหมือนกัน เดินทางออกสถานทูตก็ต้องมาติดต่อแล้วเอาเที่ยวบินเฉพาะบินออกไปถ่ายคนกลับบ้านไปในประเทศที่เปิดแล้ว แล้วหลังจากนั้นรัฐบาลถึงเริ่มผ่อนคลายมาตรการนะคุณหมอ เริ่มผ่อนคลายมาตรการ โดยการเริ่มเปิดช่องให้คนต่างชาติ ซึ่งเป็นนักลงทุน คนต่างชาติซึ่งมี work permit คนต่างชาติซึ่งมี smart visa พิเศษต่างๆ เดินทางเข้าได้โดยลำดับ เพราะฉะนั้นกระบวนการก่อนมาเนี่ยมันถูกคัดกรองโดยสถานทูตและสถานกงสุลที่จะต้องคัดกรอง คราวนี้ปัญหาคืออะไร มันเริ่มคัดกรองทั้งคนไทยและต่างชาติแล้ว ถูกบังคับคู่กันเห็นไหมกฎหมายคนเข้าเมืองไม่ได้บังคับคนไทยนะ แต่พรกฉุกเฉินบังคับทั้งคนไทยและต่างชาติ เพราะอะไร เพราะโลกมันไม่ได้รู้จักว่าชาติไหนเป็นชาติไหนถูกไหมครับ โรคระบาดมันมีความยุติธรรมในตัวมันเอง มันมาติดได้พร้อมกันหมด เพราะฉะนั้นสถานทูตเขาจะคัดกรองก่อนนะ มีการคัดกรองก่อนตั้งแต่ต้น คัดกรองก็คืออะไร Fit to fly มีการตรวจโรคโควิดมาก่อนแล้วไม่น้อยกว่า 48 ชั่วโมง มันก็มีกระบวนการในการคัดกรองก่อนเข้าเห็นไหมเพราะฉะนั้นอีกชั้นหนึ่งก่อนเข้า ก่อนเข้าคืออะไร เมื่อบินมาแล้ว เราก็มีการเช็ควัดอุณหภูมิ thermoscan แล้วก็เอาเข้า quarantine ไงนี่คือวิธีการที่ดีที่สุดในการป้องกันการแพร่ระบาดระหว่างประเทศ คือการนำเข้า quarantine 100% แต่ก่อนนี้มีข่าวตอนนั้นผมก็อยู่ในสถานการณ์ด้วย คนไทยอาละวาดเลยครับ เดินทางกลับจากอเมริกา คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นห่วง มายืนรอรับอยู่ข้างนอก ลูกกลับมาปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกไม่ได้เอาเข้า quarantine นี่คือปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการในสถานการณ์วิกฤต เพราะว่าไม่มีการทำความเข้าใจเขาตั้งแต่ต้นว่าเขาต้องโดนอะไร แล้วมานั่งแก้ปัญหาหา state quarantine เขาในวันนั้นเนี่ยนี่คือการทำงานซึ่งเราต้องถอดบทเรียนแล้วก็เรียนรู้ว่าอะไรเกิดขึ้น มันก็เลยมีการควบคุมตั้งแต่ต้นเลย ก่อนมาเซ็นรับทราบกันก่อน ว่าจะต้องโดน quarantine นะ มาถึงคัดกรองแบ่งฟังก์ชันของ terminal จัดคน thermo scan เข้าตม.ตม.ดูสทตีปั๊มตายังถ้าปั๊มแล้วเข้ามาได้ มีรายชื่อตรงไหมตรงเอาผ่านตม.สำหรับตม.เองก็ระมัดระวังโดยการเช็ดน้ำยาฆ่าเชื้อทำ physical distancing ผ่านตม.ไปก็เป็นเรื่องของหน่วยงานในพื้นที่แล้วกระทรวงกลาโหม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงคมนาคม รับผู้นี้เข้าไปเข้า state quarantine เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าสิ่งที่มันได้ผลเนี่ยคืออะไรฮะคนติดเชื้อจากประเทศไทยวันนี้เนี่ยคนไทยไม่ติดเชื้อภายในประเทศเลยนะกันเองเนี่ย มาแล้ว 86 วันนะเพราะว่าเรามี quarantine แต่คนที่ติดเชื้อคือคนที่เจอใน quarantine ซึ่งถ้าเราไม่ทำอย่างนี้มันก็ติดนะครับ เรื่องของการดูแลการพำนักนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทันทีที่มีสถานการณ์เนี่ย ทางท่านผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะฮะท่านพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงเนี่ย ท่านก็มีความเป็นห่วงโดยเฉพาะชาวต่างชาติ ซึ่ง ประสบภาวะตกค้างอยู่ในประเทศไทย เพราะว่าถ้าเขาอยู่ในประเทศเนี่ยเกินกว่าเวลาที่วีซ่ากำหนด เขาจะอยู่ในภาวะของ overstay ทันที ตรงนี้เองฮะก็นำไปสู่เรื่องของการนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อออกประกาศกระทรวงมหาดไทย ในการใช้มาตรา 17 ของพรบคนเข้าเมืองในการอนุญาตให้ชาวต่างชาตินะที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดเนี่ยสามารถอยู่ในประเทศไทยได้โดยที่ไม่ต้องไปขอต่อวีซ่า นี่คือกระบวนการที่เราให้การช่วยเหลือมาตั้งแต่วันที่ 26 มีนาเป็นต้นมานะครับ แล้วก็มีการต่ออายุต่อเนื่องมาเรื่อยๆ จนณขณะนี้เนี่ยก็จะสิ้นสุดวันที่ 26 กันยายน นั่นหมายความว่าอะไรครับ เมื่อถึงวันที่ 26 กันยายน ชาวต่างชาติซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวที่อยู่ในประเทศไทยและยังตกค้างอยู่ จะต้องเดินทางกลับประเทศตัวเองนะครับ วันที่ก่อนวันที่ 26 กันยาชาวต่างชาติคนไหนที่ยังตกค้างอยู่ในประเทศไทยนะครับ เว้นแต่กลุ่มที่มีวีซ่าที่ขออยู่ต่อระยะยาวในประเทศไทยแล้วประเภททำงานหรือนักเรียนนักศึกษา อย่างนี้ไม่เป็นไรก็ไปขออยู่ต่อได้ตามปกติ แต่ชาวต่างชาติที่เป็นนักท่องเที่ยวที่ตกค้างอยู่นะครับ จะต้องเดินทางออกหรือเดินทางกลับประเทศตัวเองก่อนวันที่ 26 กันยายนนะครับ แต่ถ้าประเทศของตัวเองยังไม่เปิดหรือไม่มีเที่ยวบินที่จะบินไปนะครับ ชาวต่างชาติคนนั้นต้องไปขอหนังสือรับรองจากสถานทูตของประเทศตัวเองฮะแล้วเอาหนังสือรับรองจากสถานทูตยืนยันมาว่ายังกลับประเทศตัวเองไม่ได้ มายื่นให้กับตรวจคนเข้าเมืองในท้องที่ที่ท่านพำนัก เจ้าหน้าที่ตม.จะอนุญาตให้ท่านอยู่ในประเทศไทยต่อได้ครั้งละ 30 วัน หรือกรณีที่ 2 ถ้าไม่สบายเจ็บป่วยนะไม่สามารถเดินทางกลับประเทศได้ ต้องไปขอหนังสือรับรองจากสถาบันหรือจากคุณหมอ เพื่อมายื่นให้กับตม.ซึ่งเราจะอนุญาตให้อยู่ได้ โดยหลักเนี่ยมันจะมี exit scanning อยู่แล้ว ตอนก่อนขึ้นเครื่องนะฮะอย่างของสนามบินสุวรรณภูมิจะบินขึ้นไปเนี่ยมาตรการของสายการบินที่เขาจะต้องตรวจสอบเนี่ยคือทำ exit scanning ก่อนขึ้นเครื่องเพื่อระมัดระวังการติดเชื้อนะครับ ในกระบวนการตรงนี้คุณหมอจะต้องถูกสกัดก่อนขึ้นเครื่องได้อยู่แล้วเบื้องต้น แต่ถ้าเข้าไปปุ๊บแล้วเกิดเป็นไข้เนี่ยผมว่ามันต้องมีคำถามเยอะในการเดินทางเข้าประเทศในแต่ละประเทศ ซึ่ง ผมยังตอบแทนเขาไม่ได้ว่าในแต่ละประเทศเขาจะมีมาตรการยังไง แต่โดยหลักการพื้นฐานถ้าเป็นเรื่องของ immigration เนี่ยเขาก็จะมีการส่งกลับมา คือไม่รับเข้าประเทศ หรืออีกส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้าอยู่ในเงื่อนไขที่เขาเข้าประเทศได้โดยวีซ่าประกอบเนี่ย เขาก็อาจจะต้องนำส่งเพื่อทำ PUI อะไรก็แล้วแต่ของประเทศนั้นมันก็เป็นไปได้ คนไทยอย่าเพิ่งสบายใจนะ ผมมีข้อมูลว่าประเทศจีนเนี่ยเริ่มกลับมาติดเชื้อระลอก2หลังจาก 2 เดือนหลังจากติดนะญี่ปุ่นเนี่ย2เดือนนะฮะเวียดนาม 99 วันนะครับกลับมาติดอีกรอบหนึ่งนะฮะสิ่งหนึ่งคือเราไม่เคยตั้ง scenario ล่วงหน้าเลย ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เราจะใช้วิธีถอดบทเรียนหลังจากที่เจ็บช้ำแล้วทุกครั้งเขาเรียกว่าวัวหายแล้วล้อมคอกเนี่ยต้องลืมสักทีเพราะนั้นเราต้องจำลองสถานการณ์และตั้ง scenario และตั้งค่าความเสี่ยงไว้ให้สูงไว้ก่อน แล้วประเมินและวิเคราะห์แล้วออกแบบวิธีการว่าอะไรคือจุดอ่อนอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แหละครับมันจะนำไปสู่วิธีการป้องกันได้